มาทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะทุกคน บุฟเฟ่ต์นะคะ มีปลาหมึก มีหลายๆอย่าง นี่คือตักปนนะคะ ตักรวมเลยค่ะ ตักรวมเลย มีทูน่า มีกุ้ง มีผักสลัดนะคะ แล้วก็มีหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะคะ มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ คำแรกลองทูก่อนนะคะ ทูค่ะ ไม่ใช่ Er det laks, ikke? Det er laks.
Jo, det er laks, ja. Det smager faktisk godt.
อืม อร่อยค่ะ อร่อย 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 ผักแกล้มคือแตงกวานะคะ เมื่อคืนนี้กินข้าว เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกชื่ออะไร ข้าวแล้วก็ซีฟู้ดนะคะ อาหารทะเลรวม ท้องเสียค่ะ ท้องเสีย ตัวใหญ่ๆนะคะ หอยนางรม อันนี้ปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกตัวใหญ่ๆอ่ะ
Nej, nu skal vi lige tage lidt med ro.
อร่อยค่ะ แต่ขาดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ขาดน้ำจิ้มค่ะ อร่อย อร่อย ชอบกินผักนะคะ ชอบกินสลัด ชอบกินอาหารทะเลชอบ แต่เมื่อคืนนี้ท้องเสีย อร่อย อร่อย
Jeg må hellere lægge.
อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรอ่ะ ปลาหมึกกล้วยใช่ไหมคะ ลองดูว่าอร่อยไหม
Det er rigtig god laks. Du snakker ikke.
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย แล้วก็ What is this? The with the rejer? Hvad er det? Er det ligner bambu eller?
Jeg ved det ikke, du. Det ligner banan, men det er nok
Er det
palmemarv.
ไม่รู้อะไรนะคะ เขาทำแบบกุ้ง วางกุ้งไว้ข้างบน แล้วก็ อันนี้ไม่รู้ว่า
Hvad er det så?
เหมือนหน่อไม้ แต่ก็ไม่ใช่หน่อไม้ มันเป็นอะไร เป็นพืชอะไรสักอย่างที่เขาเอาดองนะคะ เหมือนดอง Jeg tror det var ligesom bambu, men det er ikke bambu. Det er ikke bambu.
Nå, nej, nej.
Det er
Nej, ikke. Jeg tror, det er palmemarv.
ja.
Fra palmerne, altså.
อืม ไม่อร่อยนะคะ ไม่อร่อยก็ไม่กิน แล้วก็กินแค่กุ้ง <laughs> แล้วก็จะมี
Ja,
หมึกตัวใหญ่นะคะ หั่นทอด
jeg tror, det var fint.
อันนี้ก็อร่อยค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วง มะเขือม่วงเหมือนผัดรวม แล้วก็เขาจะทำมันฝรั่งเป็นฝอยๆเล็กๆ ก็อร่อยค่ะ อร่อย ใช้ได้อยู่ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ เราก็กินกินไปเถอะ holiday เนาะค่ะ หยุด holiday ทั้งทีคิดอะไรมาก อันนี้ก็ มันฝรั่งนะคะ
Har du tid?
Det kan jeg ikke vise. แตงกวา อร่อยค่ะ อร่อย ดูกินข้าวคนดูคนกินข้าวเบื่อก็ดูข้างนอกค่ะ วิวสวยเหมือนเดิมค่ะ
Mm. Nå. Ja, du drejer. Ja.
คุณกู้
Nå, men den er ikke smagt ud. Jeg har et stykke der. Du blæksprutte, ja. Hvad er den grille?
Eller kok.
Mm. Og lige prøve at smage den.
หันมาเหมือนเดิมค่ะ ยอดมันฝรั่ง มันฝรั่งนะคะ
Jeg tror, det er palmevarme.
อร่อย อร่อย จานเดียวไม่พอนะคะ ต้องต่อ มีของหวานด้วย มีเค้กด้วย เค้กเยอะมาก กับข้าวมีเยอะค่ะ มีไก่ มีผัก มีเนื้อ เนื้อก็มีนะคะ แต่ไม่เอา กินผัก กินอาหารทะเล โอ้ เวลาเกินแล้วค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ